ดีค่ะ ป๊อปปี้ค่ะ
สวัสดีค่ะจูลี่ค่ะ
พบกันในช่อง Jenji Story วันนี้เราสองคนจะมาทำอะไรกันดีคะน้องจูลี่
ดิจิตอล พุดดิ้งค่ะ
พุดดิ้งที่ดังใน ติ๊กต๊อก เนาะ
อืม
โอเค วิธีทำเนี่ยทำยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมไปพร้อมกันเลย ก่อนอื่นนะคะ เราต้องเตรียมวัตถุดิบก่อนค่ะ วัตถุดิบของเรามีอะไรบ้าง อันนี้คืออะไร
ขนมปัง
ขนมปังฟาร์มเฮาส์ไม่ได้สปอนเซอร์แต่อย่างใด เพราะช่องเราเพิ่งเปิดใหม่นะจ๊ะ อ่ะขนมปังนะคะ เราก็ใช้สี่แผ่นนะ แล้วก็อย่างที่สองนมข้นหวานค่ะ แต่นี้ป๊อปแอบเปิดฝาเอาไว้นะคะ เพื่อกับง่ายในการทำวัตถุดิบนั่นเองค่ะ แล้วก็นมข้นจืด แล้วก็ไข่ไก่สองฟองที่ใส่สองฟองเพราะว่าเรามีไข่ไก่เบอร์อะไรคะ เบอร์ศูนย์เบอร์ศูนย์ซึ่งเป็นไข่ไก่ที่ใหญ่ที่สุดนะ
เบอร์ศูนย์
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยค่ะ นั่นก็คือเครื่องปั่นนะคะ โอเค เรามาเริ่มทำวัตถุดิบกันเลยค่ะ อ่ะก่อนอื่นเราเตรียมขนมปังเนาะพี่จู ใส่ไปเลย อ่ะ พี่จูฉีกให้พี่ป๊อปหน่อยค่ะ ฉีกเป็นแผ่นชิ้นเล็กๆ ใส่ลงไป ค่ะ อ่ะสองแผ่น ขนมปังหอม ฉันต้องมือมาก ฉีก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 ลงไป อ่ะแล้วก็ฉีกลงไป แล้วเมื่อฉีกขนมปังเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการตอกไข่ลงไปค่ะ อ่ะ อึ๊ช โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ ก็นมข้น อ่า อันนี้นมนมข้นจืด
นมข้นจืด
อุ้ย เลอะอีกแล้ว <laughs> นมข้นจืดนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ หนึ่งกระป๋องค่ะ เทลงไป หอมอ่ะ
อืม
อ่า เทเสร็จแล้วใส่อะไรต่อคะพี่จู
นมข้นหวาน
อ่า นมข้นหวานใส่ลงไปนะคะ ครึ่งหนึ่งนะ โอ้ย ขออนุญาตหยิบช้อนก่อนลืม มีความแบบช้อนแบบ อันนี้นิดนึง แต่ว่าเราใส่แค่ครึ่งกระป๋องนะคะ ไหนครึ่งกระป๋องยังคะพี่จู ยังไม่ถึง อ่ะเทลงไป พอแล้วค่ะ เกินครึ่งแล้วค่ะ เบาหวานแล้วค่ะ <laughs> อ่ะโอเคค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เรานะคะก็จะนำน้องเนี่ยนะคะ ไปปั่นค่ะ ไปปั่นผสมให้เข้ากันนะ ไปกันเลย อืม
อ่าโอ
เปิดออกฟึบว้าว
้
นี่ดูหน้าพี่จูนี่ พี่จูเป็นไง <laughs> นี่ละเอียดละเอียดไหมดูนี่นะคะ จะเป็นน้ำแบบนี้ค่ะ
น่ากิน หอมนะ
กลิ่นหอมมากเลยเนาะพี่จูเนาะ
หอมชวนกิน
โอเค ต่อไปนะคะ เราก็จะไปเคี่ยวน้ำตาลกันค่ะ ทำเป็นคาราเมลนั่นเองนะคะ อันนี้คำเตือนเลยนะคะ เพื่อนๆน่ะต้องรีบต้องรีบเทน้ำตาลน่ะลงในพิมพ์ใช่ปะ แล้วเพื่อนๆน่ะก็ต้องรีบเขี่ยเลยนะ ให้มันทั่วหน้าพิมพ์อ่ะ ไม่งั้นน่ะจะเกาะเป็นก้อนเหมือนป๊อปเลย บอกเลยว่าป๊อปแอบพังเบาๆนะจ๊ะ เมื่อเกลี่ยน้ำตาลได้ทั่วพิมพ์แล้วนะคะ ก็ให้เทส่วนผสมนะคะ ที่เราผสมไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะคะ ลงไปในพิมพ์ได้เลยค่ะ ถ้าหากส่วนผสมของเพื่อนๆมีฟองอากาศนะคะ อย่าลืมตักออกด้วยนะคะ เดี๋ยวพุดดิ้งของเราจะไม่สวย เมื่อน้ำเดือดแล้วนะคะ นี่น้ำเดือดปุดๆเลย น้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้องไปลงไปนะคะ ใส่น้องลงไปเลย โอเค ไฟที่เราใช้นะคะ เราก็จะใช้ไฟกลางนะคะ แล้วเราก็จะ อ่า นึ่งน้องนะคะ ประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ น่ากินมาก นี่ ว้าว เดี๋ยวมาดูตอนใส่จานกันนะคะ หน้าตาจะเป็นยังไง
อืม
บอกเลยว่างานพลิกแบบนี้ต้องถึงมือหม่อมแม่ของป๊อปนั่นเองค่ะ
อัดไปนะ อืม
มือฉมังนะคะในการพลิกของ <laughs> เฮ้ย ตื่นเต้น ตื่นเต้น หน้าตาจะออกมาเป็นแบบไหนอ่ะ ดูหน้าตาคนเคร่งเครียด ว้าย ว้าย เฮ้ย สวย ดูดูดู อือหือ ฟริงมาก ฟรุงฟริง ว้าว หน้าตา เหมือนความหม้อแกงนิดๆผสมกับพุดเดิ้ล เอ้ย พุดดิ้ง เฮ้ย ทุกคนมันดึงมากอะดูดิ เห็นนะ ดึงอะแม่
อืม
ถึงอ่ะเฮ้ยสำเร็จนะทุกคน เนื้อเป็นไงบ้างแม่
นุ่มมาก ละมุนมากอ่ะ น่าจะไม่เหมือนหม้อแกงอ่ะ เฮ้ย สวยมาก
ดึงด้วย แอม นอน
เดี๋ยวค่อยถ่ายไหม ให้มันเย็นกว่านี้
เป็นไง อร่อย นี่ลองให้แม่กินบ้าง
อืม อืมอร่อยอร่อย
อร่อยไหมคะ
อร่อยนะ
สำเร็จไหมคะ mission นี้ โอเคค่ะเพื่อนๆสำหรับ mission นี้นะคะในคลิปนี้นะพุดดิ้งนะที่เราทำตามใน ติ๊กต๊อก อ่ะคือบางคนอ่ะบอกว่าพุดดิ้งอ่ะมันเหมือนหม้อแกงแต่ว่ารอบเนี้ยพี่ป๊อปทำอ่ะมันไม่เหมือนหม้อแกงนะและอย่างหนึ่งมีเนื้อเนี่ยมีความแบบนุ่มเด้งดึงแบบมากอ่ะคือต้องลองทำนะเพื่อนแล้วสูตรเนี้ยคือป๊อปบอกเลยว่ามันหวานกำลังดีอ่ะแล้วมันอร่อยมากอ่ะแล้วเนื้อมันแบบ โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวป๊อปขอตัวไปกินก่อนนะบ๊ายบายก่อนอื่นนะคะฝากกดไลค์กดแชร์และฝากกด subscribe ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ป๊อปในคลิปต่อไปด้วยนะบ๊ายบาย